6 คู่ประจำหน้าช่องวันนี้นะผมจัดมาฝากอีกเช่นเคยในกระผมสำหรับผลการเมื่อวานหรือว่าผลการเมื่อวานก่อนนะผมไม่ได้ลงไว้ให้นะผมเนื่องจากโปรแกรมฟุตบอลมันค่อนข้างจะน้อยนิดพอสมควรเลยนะครับผมวันนี้ก็นะผมได้กลับมาจัดหนักจัดเต็มในฟุตบอลโปรแกรมวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวนะครับผมก่อนอื่นเลยในก่อนที่ไปชมกันนะฝากไลค์กดแชร์กดข้อหน้าจอหรือว่าฝากคอมเมนต์มาให้หน่อยแล้วกันนะผมเสียงก็ถือว่าแปลกๆแล้วกันนะผมไม่สบายเท่าไหร่นะฮะโอเคนะสำหรับคู่แรกวันนี้นะผมขยับไปดูสำหรับทางด้านของบุนเดสลีกาเยอรมันกันหน่อยนะครับผมสำหรับทางด้านของ เลเวอร์คูเซ่นนี่ครับผมวันนี้จะเจอกับทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมสำหรับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยนะผมก็ได้ข่าวมาว่าปลดเอริกเทนฮากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมแรกก็วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตเนาะด้วยกับผลงานทั้งคู่เนี่ยนะผมเจอกันมา 5 เกมที่ผ่านมาโอ้โหต้องบอกไว้เลยว่าเป็นทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นที่ทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีกว่าทั้งหมดเลยไม่ว่าจะออกไปเยือนหรือว่าในบ้านของตัวเองเนาะส่วนผลงานช่วงนี้สำหรับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นอกจาก 3 เกมที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าหลุดล่วงๆไปบ้างนะเนื่องจากเกมรับช่วงนี้มีปัญหามากพอสมควรเลยในเกมล่าสุดก็ไปเสมอตั้งของเวเดเมนไปที่3-3ขณะทางด้านของเวเดเมนติดโทษแบนไป1รายก็ยังทำอะไรเขาไม่ได้นะฮะส่วนทางของแฟรงก์เฟิร์ตในผมจาก 3 เกมที่ผ่านมาโอ้โหก็ถือว่าทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องเลยในผมไม่ว่าจะออกไปเยือนหรือว่าในบ้านของตัวเองก็ถือว่าเก็บชัยชนะทั้งหมดเลยและก็วันนี้ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยแบกมาก็ถือว่าค่อนข้างจะแปลกพอสมควรเลยนะครับผมด้วยกับผลงานช่วงนี้นะผมยังมองว่าแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยผมยังทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีกว่าอยู่นะครับผมสำหรับคู่แรกวันนี้ให้มองทางด้านของแฟรงก์เฟิร์ตได้นี่ครับผมวันนี้ทีมเยือน น่าสนใจกว่านะฮะส่วนคู่ที่2ในผมลาลิก้าสเปนกันหน่อยนะครับผมเซบีย่าในวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางของเอลเช่และก็ผลงานวันนี้เนี่ยนะผมหรือว่ากระแสตอนนี้มันค่อนข้างจะแปลกพอสมควรเลยนะฮะในเกมล่าสุดที่เจอกันมาเซบีย่าวันนั้นติดโทษแบนไป1รายนะครับผมและก็เสมอกันมาที่1-1นะฮะส่วนทางด้านของเซบีย่าฟอร์มช่วงนี้ก็ถือว่ายังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะยังหลุดล่วงไปบ้างนะผมเป็นเกมผีเข้าผีออกบนจะแพ้ก็แพ้ไปเละเลยนะบทจะชนะก็ชนะนามและก็เซบีย่าช่วงนี้มีปัญหาด้วยกับเกมรับค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะฮะส่วนทางของเอลเช่นี่ครับผมวันนี้เนี่ยผลงานก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เหมือนกันนะครับผมไม่ได้แตกต่างกันเลยนะผมสำหรับเกมคู่นี้นะผมแต่ว่าเทียบกันบอลต่อบอลแล้วเนี่ยกระแสยังมองว่าเอลเช่เนี่ยยังดูดีกว่าอยู่นี่ครับผมเนื่องจากเกมรับทางด้านของเซบีย่าเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาพอสมควรเลยนะสำหรับคู่ที่2วันนี้ให้พรองอย่างทางด้านของเอลเช่นอกบ้านนี้แล้วกันนะฮะส่วนคู่ที่3นะผมลีกเอิงฝรั่งเศสกันหน่อยนะครับผมสำหรับโอลิมปิกมาร์เซยนะครับผมวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของรอริยองนะฮะสำหรับเกมคู่นี้เนี่ยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเป็นเกมแพ้ทางกันมากนะครับผมจาก ตั้งแต่ปี 2016 ยันปี 2025 ในเกมล่าสุดนี่แหละเป็นทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซยที่ทำผลงานได้ดีกว่าทั้งหมดเลย 10 เกมที่ผ่านมาเนี่ยรอริยองเอาเสมอไปเพียงแค่เกมเดียว นอกนั้นหลับหมดเลยนะฮะส่วนทางของมาร์เซยนะผมฟอร์มช่วงนี้เป็นไงบ้างในเกมล่าสุดนี่แหละในกระผมวันนั้นออกไปเยือนสำหรับทางด้านของ ลียงนะครับผมไปแพ้ทางด้านของลียงมา1-0และก็ทางด้านของมาร์เซอร์เนี่ยติดโทษแบนไป1รายนะครับผมก็ถือว่ามีปัญหาเกมรับอยู่เหมือนกันสำหรับมาร์เซอร์ในช่วงนี้นะฮะส่วนทางของลอริยองเป็นไงบ้างช่วงนี้นะผมจาก2เกมที่ผ่านมาเก็บออกเปลี่ยนยังไม่เคยเอาชนะใครมาได้เลยนะแต่ว่าสภาพความพร้อมวันนี้เนี่ยรอริยงก็ถือว่าค่อนข้างที่จะพร้อมเนี่ยด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับมาร์เซย์วันนี้ติดโทษแบนไป 2-3 รายทีเดียวนะผมไม่สามารถใช้งานได้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันถึงแม้ทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซย์วันนี้จะเป็นการได้เปรียบได้บ้านของตัวเองก็ตามแต่ว่าวันนี้มองว่าโอลิมปิกมาร์เซย์ชนะไม่ขาดในผมวันนี้ให้พระรองอย่างทางด้านของรอริยงนอกบ้านระยะนะฮะส่วนคู่ที่4เนี่ยผมขยับไปดูสำหรับทางด้านของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันหน่อยละกันนะผมสำหรับทางด้านของอิปสวิชทาวน์ในครับผมวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะผมทั้งคู่เนี่ยนะผมก็ถือว่ามีประวัติมาโชกโชนเหมือนกันนะผมเคยไปเล่นในลีกสูงสุดแต่ก็ยังกลับมาเล่นเหมือนเดิมเนี่ยฮะ ส่วนผลงานที่ผ่านมาสำหรับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมเอาชนะทางด้านของอิปสวิชทาวน์ไป2-0ในเกมล่าสุดที่เจอมาตั้งแต่ปี 2019 ในผมและก็ปีนี้ปี 2025 โอ้โหห่างกันมา 6 ปีแล้วไม่ได้เจอกันในกระผมแรกก็วันนี้หวนกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะส่วนอิปสวิชทาวน์ผลงานช่วงนี้ในบ้านของตัวเองก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่จาก 5 เกมที่ผ่านมายังไม่เคยเอาชนะใครมาได้เลยนะครับผมส่วนทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็เหมือนกันจาก 5 เกมที่ผ่านมายังไม่เคยเอาชนะใครมาได้เลยและก็สภาพความพร้อมวันนี้ทั้งคู่ก็ถือว่าพร้อมหน้าพร้อมตาแต่ว่าวันนี้ด้วยกับผลงานด้วยกับกระแสตอนนี้เนี่ยยังมองว่าอิปสวิชทาวน์ยังน่าสนใจอยู่แรงก็วันนี้แบกมาไม่ได้เกินไปเพียงแค่ครึ่งตัวตูมเดียวก็ถือว่าสุดจึ้งไปมองว่าวันนี้อิปสวิชทาวน์ผ่านได้ในกลุ่มในบ้านของตัวเองสำหรับคู่ที่4เนาะส่วนคู่ที่5นะผมโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกกันหน่อยรายการสำหรับทางด้านของเบนฟิก้าในผมวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของซามาคาร่าสำหรับเกมคู่นี้เนี่ยนะผมก็ถือว่า นะผมมองว่าทางด้านของเบนฟิก้าเนี่ยยังดูดีอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะจาก5เกมที่ผ่านมาเจอมาเป็นทางของเบนฟิก้าทำงานได้ดีกว่าอย่างกับเกมรับหรือว่าเกมรุกเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าไว้ใจได้อยู่แล้วนะฮะและก็ผลงานทางด้านของเบนฟิก้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยในกระผมรวมทุกรายการกระชับมิตรฟุตบอลถ้วยนะผมในลีกของตัวเองจาก 20 เกมที่ผ่านมายังไม่เคยหลุดแพ้ให้กับใครเลยในกระผมมันสวนทางกับทางด้านของซานตาคาร่าพอสมควรเลยในกระผมและก็วันนี้มองว่าทางด้านของเบนฟิก้าบอกเลยว่าสภาพของพร้อมวันนี้เนี่ยครบเครื่องมากพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นสำหรับคู่ที่ 5 วันนี้ให้มองทางด้านของเบนฟิก้าได้ในบ้านของตัวเองวันนี้ 2 ประตูต้องยืนให้ได้นะฮะส่วนคู่ที่6คู่ท้ายวันนี้นอร์เวย์ดิวิชั่น1กันหน่อยรายการสำหรับโบโดกิมในครับผมวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของคิดเตซุนในครับสำหรับโบโดกิมวันนี้เนี่ยแบกมาต้องบังคับชนะถึง 3 ประตูเลยถึงจะได้ยิงกันไปเต็มเชื่อว่าวันนี้โบโดกิมเนี่ยทางไงก็ทำได้แน่นอนเพราะว่าอะไรด้วยกับผลงานที่เจอมาตั้งแต่ปี 2019 ยันปี 2025 เนี่ยเป็นทางด้านของโบโดกิมที่ทำผลงานเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าพอสมควรเลยในครับผมไม่ว่าจะเก็บออกไปเยือนหรือว่าในบ้านของตัวเองเนี่ยสำหรับโบโดกิมเนี่ยฟาดเรียบทั้งหมดเลยนะฮะส่วนทางคิดเตซุนเนี่ย ช่วงนี้เกมรับก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นอกจาก5เกมที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเสียประตูไปบ้างแต่ก็ผมยังรับไม่ดีและก็ขาดตัวรับไปค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันในกระผมสำหรับคู่ที่ 6 วันนี้ไม่ต้องคิดมารายการนะผมให้มองตอนนั้นของโบโดกิมได้วันนี้จะเบียดเกิน 3 ประตูรายก็วันนี้มี 2 เงื่อนไขเรื่องรายการไปโบโดกิมได้รายก็ไปเที่ยวสวรรค์ได้นะฮะสำหรับ6คู่ประจำหน้าช่องวันนี้ก็ฝากไปด้วยรายการสุดท้ายแล้วใครที่สนใจนะผมอยากเข้าบริการเราก็สามารถปัดขวาไปตรงทางเข้าหน้าโปรไฟล์รู้เนี่ยก็จะเขียนไว้ให้ครบเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอใหม่ขอบคุณครับผม